ก็เป็นทาง ทางกำลังเที่ยวเนาะพี่น้อง คนย่างออกกำลังกาย พุ่นละ เบิ่งเนาะพี่น้อง ได้บ่ล่ะพี่ ขอเบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ จะมาโดนแล้วบ่ อ๋อ เพิ่นพึ่งสิมาพี่น้อง ขน้อยก็สิพาไปเบิ่ง อืม สายนี่เจ้าไปมาเบิดแล้วบ่พี่ อ๋อบ่อ๋อ เป็นตามีอยู่ดอกพี่น้องมักหอยขนาดเพิ่นก็ยังได้หลายหลายเดี๋ยวไปลักเบิ่งของเพิ่นอีก ขอเบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง ป้าดโถ มักหอย ป้าดบักหอยไหมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง หน่วยเดียว หน่วยเดียวก็โอ้ ใหญ่กว่านิ้วโป้พี่น้องเลย เนาะ เดี๋ยวเข้าว่ากันพี่น้องสะออนหอย คุณพี่มาบ่อยบ่คะนี่
โดนๆมาเทื่อหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งว่าสั่นพี่เล่านั่นแล้ว คนเจ้าคนแถวใดพี่ อ๋อ จ้ะ เราว่าเราเป็นคนแถวนี้ว่าสั่น เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องอัน Thai Lifestyle Sweden เนาะพี่น้องเนาะ ข้าน้อยก็สิพาไปเบิ่งคลิปใหม่อีก ว่าเป็นจังไดหมักหอยขมอยู่เมืองสวีเดนว่าซั่น เพิ่นก็มีหมักหอยเนาะพี่น้องเนาะ หมักหอยขมในเมืองสวีเดนว่าซั่นเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีก เดี๋ยวเบิ่ง ว่าอุ้ย <laughs> มันมึนเนาะพี่น้อง ไป อู้คักบ่ คักบ่พี่น้องบัดนี้ ขอโทษหลายๆพุ่นนะ โอ้มันมีหมักหอยพี่น้อง หมักหอยขมเนาะหมักหอยจูบ เอาพี่น้องเบิ่งนะ อืม เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่อยว่ากัน ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ ซ้ำนี้ก็คลิปนี้ก็ กราบสวัสดีค่ะ